Paddlepop สนุกเล่นสนุกรู้ มอนสเตอร์ไม้ไอติม นำไม้ไอติม 6 อันมาเรียงกัน และยึดติดกันไว้ด้วยปืนกาว ทาสีแล้วรอให้แห้ง สร้างหน้าตาให้มอนสเตอร์ด้วยตาปลอม กระดาษสีและปากกาเมจิก ติดเชือกที่ด้านหลังเพื่อแขวน มอนสเตอร์จากไม้ไอติม ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวหรือว่าน่ารักมากกว่ากันนะเนี่ย แต่บอกได้เลยว่าเป็นงานศิลปะที่ช่วยให้น้องๆ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำให้การอยู่บ้านของเรานั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไป การสร้างงานศิลปะจากไม้ไอติมทำให้น้องๆ ได้ใช้จินตนาการอย่างอิสระ ส่งเสริมให้มีความคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างความฉลาดทางอารมณ์ และมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน และที่สำคัญทำให้การอยู่บ้านของเรานั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ติดตามความสนุกแบบนี้ได้อีกใน Paddlepop สนุกเล่นสนุกรู้ทาง Facebook Paddlepop Max และ YouTube Paddlepop Thailand และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ